เมื่ออดีตครั้งที่น้องๆได้รู้จักกับการบวชเรียนเป็นครั้งแรกและตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม การเรียนรู้ภายใต้ผ้าเหลืองนำมาสู่การเรียนรู้เรื่องราวจิตอาสาต่างๆเพื่อสังคม ในระยะเวลาต่อมา และครั้งนี้ถึงเวลาแล้วที่น้องๆจะกลับมาเรียนรู้กับวิทยากรหรือพระอาจารย์ที่น้องๆเคยเรียนตอนเป็นสามเณร เพื่อเป็นการหวนรำลึกและกลับมาใกล้ชิดธรรมะอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปังปอนครับ
สวัสดีครับผมชื่อมิกกี้ครับ สวัสดีครับผมคือสามเณรรุ่นหนึ่งครับชื่อเพชรครับ สวัสดีครับเรนเจอร์ครับมาจากสามเณรรุ่นหนึ่งครับ สวัสดีครับเอิร์ธครับสามเณรรุ่นหนึ่งครับ สวัสดีครับชื่อบุ๊คครับอ้วนด้วยครับไว้หลังคนครับ สวัสดีครับผมแพนครับคือสามเณรรุ่นหนึ่งครับผม
สวัสดีครับผมชื่อน้องยูสามเณร รุ่นหนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ธรรมสถานรายการปลุกจิต Kids อาสาก็จะมาทำภารกิจที่นี่ครับจริงๆนะ ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้
เป็นยังไงบ้างวันนี้กลับมาที่นี่นึกถึงวันนั้นไหมลูกวันที่เราเป็นสามเณรนึกถึงไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง คิดถึงอะไรบ้างลูก โดนหักคะแนน <laughs> คิดถึงตอนบิณฑบาตไหม บิณฑบาตตอนเช้าคิดถึงคิดถึงหลวงตาเคนไหม
คิดถึง
คิดถึงหลวงตาอุดมไหมครับลูก
คิดถึงพระอาจารย์สอนกับไม้เรียว
คิดถึงท่านเจ้าคุณด้วย ไม้เรียวของใคร
ของอาจารย์สอน
แล้วเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เราบวชเณรแล้วแยกกันออกไปไม่ค่อยได้เจอกันเลยไปทำอะไรกันมาบ้างลูก ไม่เราเจอกันแต่หลวงพี่ไม่เจอเราไปทำอะไรกันบ้างครับ
ทำปลุกจิตคิดอาสาครับ
โอ้โหอะไรอะไรนะลูกอะไรนะ
ปลุกจิตคิดอาสา
<laughs> ปลูกจิตคิดอาสาไปทำอะไรครับปลูกจิตคิดอาสา
ไปถ่ายความดีครับไปปลูกปะการังใต้น้ำครับ
ไปปลูกปะการังใต้น้ำ
ไปช่วยช้างครับไม่ได้ไม่ได้ไปอ่ะแค่
ดำลงไปในน้ำเลยเหรอลูก
เปล่าครับแค่ทำช่วยทำ
อ๋อไปปลูกปะการังใต้น้ำไปอะไรช้างนะ
ช่วยช้างครับ
ช่วยช้าง
ที่อยุธยา
อ๋อครับแล้วไงอีกลูก
แล้วก็
อะไรนะลูก
แล้วมีอะไรอีกที่ทำไปอีกครับ
ทำอะไรครับลูก
กำลังทำอยู่เนี่ยครับ
ทำอะไรครับ
ทำอยู่ครับ
ถ่าย แล้ว พอเราไปช่วยจิตอาสาแล้วจิตเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอะไรรู้สึกมีความสุขครับรู้สึกจิตใจสงบรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคน
ก่อนบวชคิดอย่างนี้ไหมก่อนบวชคิดบ้างไหม
ไม่ค่ะ
อืมใช่ไหมตัวใครตัวมันไม่เคยคิดจะช่วยใครเลยก่อนบวช
คิดแต่จะกินข้าว
<laughs>
คิดแต่จะเล่นน้ำคิดแต่จะเล่นเกม
เออ
คิดแต่บุฟเฟ่ตอนเช้า
โอ้โหแสดงว่าการบวชทำให้จิตใจเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ไปทุดงด้วยครับ
ไปเล่นน้ำไปทุดง
จิต
อยากไปทุดงอีก
โอ้โหอยากไปธุดงค์อีกด้วยแสดง
อยากไปทุดง
แล้วก็จุด
แสดงว่าการบวชช่วยช่วยได้มากเนาะ และกลับมาที่นี่วันนี้เรานอกจากคิดถึงพระอาจารย์แล้วคิดถึงห้องแล้ว อยากจะมาทำอะไรอีก
ฉันวาง
โอ้อยากจะมาทำชั้นวางรองเท้าเนาะดีดีเพราะว่า
ที่นี่ก็มีผู้มาปฏิบัติเดียวเอง
ไม่เพียงพอต่อผู้
แล้วก็เป็นเหล็กนะครับโดนฝนมันจะเป็นสนิม
อ้าวงั้นเดี๋ยวใช้เวลาพอสมควรแล้วต่อไปเดี๋ยวจะได้ให้พวกเราไป ทำจิตอาสากันนะลูกเนาะดีไหมเพราะว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยการบวชของเราได้ค่ามากเลยทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจที่ดีขึ้นมากแต่ก่อนไม่เคยคิดจะช่วยเหลือใครเดี๋ยวนี้ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะดีมากน่ารักมากอ้าวงั้นเดี๋ยวเด็กๆเตรียมตัวลูกท่าเตรียม นั่งเทพบุตร พนมมือให้สวย อัญชลี ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ <laughs> ไม่มีที่ว่างเลยบันไดเดินขึ้นก็ลำบากบางทีเราก็เห็นใจผู้สูงอายุนะเหยียบแล้วลื่นเพราะว่าบางทีจะเดินลงบันไดเนี่ยก็มีรองเท้าวางอยู่เหยียบแล้วก็จะทำให้สะดุดล้มได้เป็นอันตรายนะ จริงๆถ้าเรามีที่วางเพียงพอเป็นระเบียบเรียบร้อยคิดว่าเขาก็คงจะจะไม่ถอดไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นการมาทำที่วางรองเท้าที่นี่หลวงพี่คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ก็ที่นี่เป็น
วัดครับวัดที่ เคยบวชมาก่อนครับ แล้วก็ น่าจะมาทำประโยชน์ให้แก่ที่นี่
บอลเห็นว่าคนวางรองเท้าตรงนั้นเขาวางเกลื่อนกลาดที่พื้นก็ทำให้เดินเข้าลำบากครับ
การที่จะทำ
ชั้นรองเท้าครับ
ชั้นวางรองเท้า
มันต้องทำยังไงเราต้องมีหลักการคืออุปกรณ์ก็คือต้องใช้ไม้ใช้ตะปู
ใช้ค้อน
ใช้เพชรใช้ไขควงครับแล้วก็
สีต้องใช้สี
ตะปูตะปูสีแล้วก็ใช้สีในการทาครับ
เราก็ต้องเรียกช่างมาด้วยครับเพื่อความปลอดภัยเด็กไม่ควรทำด้วยตัวเองครับ
ใช่มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่งั้นตะปูอาจที่มือของท่านได้
มีการวางแผนครับว่าเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็เราควรให้ช่างอยู่ด้วยครับเพราะว่าเด็กถ้าเราทำเองอาจจะได้รับอันตรายได้ครับ
ไอ้ที่วางรองเท้าเนี่ยมันมีมันมีประโยชน์สำหรับ คนที่มาปฏิบัติธรรมจะได้สามารถวางรองเท้าได้จะได้ไม่เกะกะเวลาคนอื่นเดินนะครับ
สี่เก้าห้า ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับมีอะไรครับ
ลุงน้อมครับวันนี้เราจะขอทำชั้นวางรองเท้าครับ
อ๋อจะแบบไหนกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ครับสูงเท่าไหร่
จะเอาแบบไหนดีเอ่ยเอาแบบที่มันวางรองเท้า
เอาแบบนี้เป็นเป็นชั้นๆแบบเป็นสี่เหลี่ยม
เอาแบบที่มันวางรองเท้าได้แบบไหนก็ได้
เออขอให้วางรองเท้าได้
เอาแบบที่เป็นชั้นวางรองเท้าเยอะๆครับเอาที่มันแบบยาวๆเลยสำหรับผู้ปฏิบัติเป็นล็อตยาวไปเลยครับ จะเอากี่เมตรความสูงกี่เมตรเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันครับยังไม่ได้วัดครับ ครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กๆคิดว่าจะทำกันไหวไหมครับ
ไม่ไหวครับไหวครับไหวแต่ต้องใช้ช่างช่วยครับแต่ต้องใช้จะต้องมีความสามัคคีแล้วก็รู้จักการวางแผนครับไม่ประมาทครับไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกพอแล้ว
จากรายการอีก
ตายครับ
วันที่สองน้องๆทั้งแปดคนเดินทางมาพบกับช่างทำชั้นวางรองเท้าตามที่ได้โทรนัดกันไว้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรให้ลุงช่วยเหลือนะลูก
เนี่ยเราจะให้ลุงช่วยเหลือ
เออจะให้ช่วยวัดขนาดของที่ชั้นวางรองเท้าครับ
อ๋อเดี๋ยวให้วางตรงไหนลูก
เอาลุงคนนี้วางตรงนู้น
จะวางตรงไหนลูกวางตรงไหน
นี่ครับวางตรงเราจะวางเป็นแถบยาวทางนี้เลยครับ
ตรงนี้เหรอจะขนาดเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ลูก
ประมาณสองเมตรกว้างประมาณความกว้างประมาณสองเมตรครับ
อ๋อ
สองเมตรประมาณไหนแล้วก็จะประมาณสักตรงนี้ถึงตรงนี้กัน
สูงสูงเท่าไหร่ลูกสูงเท่าไหร่
สูงเมตรครึ่งครับโอ้ยเมตรครึ่งอาจจะเยอะเกินไป
อาจจะเยอะเกินไปมั้งเอาประมาณ
เมตรเดียว
เอออันนี้ก็ได้เอาเอาจะวาง
ตั้งว่าตั้งแต่ตรงนู้นอะ
ตรงนี้เหรอ
สีส้มตรงนี้ก็ได้ฮะ
อ๋อ เอาตรงนี้ อ่าโอเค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  โอเคโอเค
ก็สรุปว่าความยาวก็
ประมาณสักสองเมตรครับส่วน
ก็ความ
มันมันจะยาวเกินมากเพราะว่าลุงว่าจะเอาประมาณสักเมตรห้าสิบสูงสักแปดสิบเซนเนี้ยได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อความกว้างก็ประมาณสัก สี่สิบสามสิบเซนเนี่ยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลุงจะพาทำ
ครับ
จะจะวางตรงไหนวางที่นี่เหรอ
ครับ
อ่าโอเคลุงจะพาทำเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็ทาทาสีด้วยนะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะไปดูสีก่อนครับว่าจะเอาสีอะไรดี
เอาพวกลูกอยากได้สีอะไรล่ะ
อยากได้สีอะไรสีชมพู
เอาสี เอาเอาสีเทาได้ไหมสีเทา
เอาสีเนี้ย
สีเทาสีมันก็สีแบบเนี้ยสีแบบ
ได้ครับ
เนี่ย
ครับได้ครับ
โอเคโอเค
ครับครับ
เพราะว่าถ้าเราวางไม่เป็นที่อะไรแบบเนี้ยก็จะ แบบว่าถ้าคนมาเดินสะดุดหรือว่าเดินเหยียบอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ชอบครับ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้อื่นเป็นอันตรายได้ครับ
ที่มิกกี้ต้องทำชั้นวางชั้นชั้นวางรองเท้าเพราะว่าคนอื่นเขาวางกันไม่เป็นระเบียบครับ ก็เลยจะให้วางไว้ตรงที่ชั้นวางรองเท้าจะได้เป็นระเบียบกันครับ
แล้วเราจะทำทั้งหมดกี่ชั้นครับสี่ครับแล้วเราก็จะใช้สีเทา
เราคิดว่าเราทำกันไหวไหมครับ
ไหวครับ
หลวงพี่ก็ไม่นึกว่าเด็กซนๆที่มาวิ่งเล่นกับเราวันหนึ่งคิดจะกลับมาทำอะไรให้เราไม่เคยคิดเลยเพราะวันนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะมาทำชั้นรองเท้าเนี่ยหลวงพี่คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ที่นี่ขาดด้วยที่นี่เนี่ยมีชั้นวางรองเท้าน้อยแล้วก็อันเดิมก็เป็นเหล็กพอเป็นเหล็กเนี่ยมันก็ทำให้สนิมขึ้น ก็ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เขากลับมาครั้งนี้หลวงพี่ก็อยากจะให้เขามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะว่าเขาก็ผูกพันกับที่นี่เขาก็รักที่นี่ถ้าทำอะไรให้ที่นี่ได้หลวงพี่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขานะ
หลังจากที่ดูพื้นที่วัดขนาดชั้นวางรองเท้าแล้วการลงมือทำจิตอาสาก็เริ่มต้นขึ้น และนี่อาจเป็นครั้งแรกที่น้องๆจะได้มาหยิบค้อนตอกตะปูและถือแปรงทาสีกันครับ
เนี่ยตะปูนี่ลูกนี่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 รูนะ ค่อยๆตีนะเอาด้านนี้ด้วยนะเอาเร็ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าให้งอนะ อย่าให้งอ ตีเข้าไป
ไปไปไป
เออ
ก็วางแผนว่าใครจะ ระบายสีตรงไหนใครจะตอก ตะปูใครจะ ทำอะไรบ้างก็ บอกบอกกันนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำ
เฮ้ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
ให้มี ก็อย่า
เอาละครับน้องๆช่วยกันตอกตะปูกันใหญ่เลย
ตั้งระดับ
วันนี้เราก็ได้มาทำที่วางรองเท้าให้กับธรรมสถานครับปลื้มใจ แล้วก็ภูมิใจมากครับ
สนุกตอนตอกคอนครับ ตอนตอกตะปูครับ
แม้จะดูงานหนักแต่ดูจากสีหน้าน้องๆแล้วสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ขัดยังไงลุง
หมดแล้ว คันนี้ยังไม่เรียบเลย
เรียบร้อย
เมื่อกี้ขัดเออต้องขัดอะไรครับ
ต้องขัดเพราะว่าจะได้ให้มันเรียบๆแล้วจะได้ทาได้
แล้วปัดมันสวยมากเลย
ก็คนน้อยๆมันจะ มี มือน้อยครับแล้วก็ทำ ถ้าทำก็ใช้เวลานานครับแต่ถ้าคนเยอะๆแล้วช่วยกันทำมันจะ ช่วยย่อเวลามากกว่าจะได้ทำได้เร็วขึ้นครับ
ถึงเวลาจับแปรงมาทาสีชั้นวางรองเท้ากันแล้วครับ
ใช่ ปัดลูกปัดปัดปัด
เด็กๆช่วยกันทาสีกันอย่างขมักเขม้นเชียวครับ
รู้สึกดีครับที่เราได้มาช่วยธรรมสถานที่เราเคยนอนหรือว่าบวชมาให้มัน มีชั้นรองเท้า คนมาปฏิบัติธรรมจะได้วางให้เป็นระเบียบแล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุขครับ
การทำอาสาครั้งนี้ต่างก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปตามๆกันเลยครับ แต่ในที่สุดชั้นวางรองเท้าที่เด็กๆตั้งใจทำเพื่อมอบให้กับธรรมสถานแห่งนี้ก็เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ชั้นวางรองเท้าที่เราจะเอามาวางเราก็จะวางกันตรงนั้นครับ
ตรงนั้นน่ะตรงไหนครับ
ตรงทางเข้าธรรมสถานครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่ารองเท้ามันจะได้วางเป็นที่ครับ
วันนี้เป็นวันที่วัดพระรามเก้ามีงานบุญครับ ผู้ปฏิบัติธรรมเดินทางมาที่ธรรมสถานเพื่อมาฟังเทศน์ฟังธรรมกันค่อนข้างมาก น้องของเราจึงขอเดินทางมาร่วมฟังธรรมและดูผลของชั้นวางรองเท้าที่พวกเขาทำครับ แต่ก่อนอื่นน้องๆขอเริ่มต้นตอนเช้าด้วยการคัดแยกของบิณฑบาตจากงานบุญในครั้งนี้ครับ
ใครมีมาไหม แพ็คของ มีแผน
เอาสีมาหน่อย
มีแผนช่วยจับหน่อย
เด็กเนี่ยถ้าเราไม่ปลูกฝังให้เขาคิดถึงส่วนรวมคิดถึงสังคมตั้งแต่เด็กเนี่ยโตมาเขาจะเป็นคนเห็นแก่ตัวนะเขาจะนึกถึงแต่เรื่องของเขาอย่างเดียวจะไม่นึกถึงเรื่องของคนอื่นเลย แต่เด็กๆเหล่านี้เนี่ยเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เนี่ยวัยเนี่ยเก้าขวบสิบขวบเนี่ยให้เขารู้จักรักคนอื่นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยจะทำให้เขาจำและจะทำให้เขารู้ว่าการทำประโยชน์ให้คนอื่นเนี่ยทำให้คนอื่นมีความสุขและตัวเขาเองเขาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราปลูกฝังให้กับเด็กๆทุกคนได้ตั้งแต่เด็กโตมาเขาจะรักประเทศชาติเขาจะรักสังคมเขาจะรักส่วนรวมเขาจะไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว
หลังจากนั้นน้องๆก็ไปดูผลของชั้นวางรองเท้าที่พวกเขาช่วยกันทำ แต่ดูเหมือนว่าคนก็ยังไม่ค่อยรู้กันนะครับว่ามีชั้นวางรองเท้าอยู่ตรงนี้ด้วย
อยากบอกว่าเวลามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ควรจะ
เก็บรองเท้าให้เรียบร้อย
เก็บรองเท้าให้เรียบร้อย
เป็นระเบียบครับ
มันก็จะทำให้ธรรมสถาน
ดูให้วัดดูดีขึ้นไม่
ดูดีขึ้นแล้วก็
ไม่
รก
ไม่รกครับ
รกอะครับรองเท้าเป็นระเบียบ
แล้วก็ดูสะอาดเรียบร้อยครับ
หาง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วบางคนก็ อาจจะยังไม่ค่อยรู้ครับว่า ว่าว่าว่า
ชั้นรองเท้านี้เอาไว้วางรองเท้าอะครับ
ชั้นรองเท้านี้ไว้
ครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็เราก็จะคอยบอกให้ครับ
ก็
ให้เอาวางรองเท้าตรงนี้ครับ
ว่า วางให้ถูก
หรือไม่เราก็จะคิดติดป้ายครับติดป้ายว่าโปรดวางรองเท้าให้
ให้เป็นระเบียบครับ
ให้เป็นระเบียบให้หรือไม่ก็วางโปรดกรุณาวางรองเท้าบนชั้นวางรองเท้าด้วยเพื่ออะไรประมาณนี้ครับ
หรือไม่ กรุณา
ซึ่งอันนั้นไว้เราต่อยอด
ต่อยอด
ใช่ครับผม
ยอดมากขึ้น
ในช่วงบ่ายน้องๆจึงมีโอกาสเข้าไปฟังธรรมและรับข้อคิดดีๆเกี่ยวกับจิตอาสาจากพระราชยานกวี
จิตอาสาเนี่ยไม่เกี่ยวกับเงิน แต่เกี่ยวกับความรักที่บริสุทธิ์ ถ้าใครมีความรักบริสุทธิ์ต่อสิ่งใดจิตอาสาก็เกิดขึ้น ความรักที่มีที่บริสุทธิ์ต่อลูก พ่อแม่ทำได้ทุกอย่างเพราะอะไรท่านถึงทำขนาดนั้น เพราะท่านรักเราบริสุทธิ์รักอย่างบริสุทธิ์ถ้าสมมติว่าคนที่เรารักมากที่สุด ทำประโยชน์ให้แก่เรามากที่สุด เขาไม่อยู่วันนี้
พูดเรื่องนี้แบบตอนสามเณรเลยแบบ
เขาไม่อยู่วันนี้ เราจะมีเราจะสามารถอยู่ด้วยตัวเราคนเดียวได้ไหม
ได้
แน่ใจนะความภูมิใจของพ่อแม่พ่อแม่ที่จะภูมิใจมากที่สุดก็ต่อเมื่อรู้ว่า ไม่ใช่
เขารักเรา
เมื่อรู้ว่าลูกสามารถพึ่งตนเองได้
พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้ว
อยู่ด้วยตนเองได้
พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้ว
ถูกต้องทำด้วยตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ตัดสินใจเองได้ นะ ศึกษาเล่าเรียนบังคับตัวเองได้นั่นแหละคือความภูมิใจของพ่อแม่
ไม่ดื้อไม่ซน
เรามาทำงานเนี่ยทำงานจิตอาสาเกิดมาบนโลกนี้เกิดมาเพื่อทำงานจิตอาสานะ เราเกิดมาเพื่อทำงานจิตอาสานะ เขาเรียกว่างานของพระโพธิสัตว์ งานที่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนนอกจากเป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์ ให้ความรักที่บริสุทธิ์ให้การช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ให้กำลังใจที่บริสุทธิ์ เออเหมือนพ่อแม่ให้เรา เข้าใจแล้วเนาะ จิตอาสา อ่ะพระอาจารย์ให้ข้อคิดเพียงเท่านี้แหละ
ครับ
อ่าคุกเข่าขึ้น อ้าวดูซิว่าจะพร้อมกันไหม
ช่วงเวลาแห่งความสุขในศีล สมาธิ และปัญญากำลังจะกลับมาอีกครั้ง กับสามเณรปลูกปัญญาธรรมซีซั่นสอง และครั้งนี้เรามีความในใจจากน้องๆ อดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมรุ่นหนึ่งมาฝากกันด้วยครับ
รุ่นที่หนึ่ง
งอแงเหมือนเราอะแหละ
ต้องดีกว่าเรานั่นแหละ
ต้องนิสัยเหมือนเราต้องดื้อเหมือนเรา
ผมว่าต้องมีคนเรียนเก่งบ้างล่ะ
ผมว่าต้องมีคนอ้วน อย่าแอบกินมาม่าตอนกลางคืนครับ
เพราะเราทำใช่ไหมครับ
ทำให้เออจิตใจสงบครับ มีสติมากขึ้นครับ แล้วก็ได้เรียนรู้พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าครับ
ปังปอนครับ
กลับไปจะได้ไม่ดื้อครับ
ปลูกฝังระเบียบวินัยครับ
สวดมนต์เก่งขึ้นครับ มีประสบการณ์การบวชครับ มีสมาธิครับ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆมาบวชนะครับเออจะได้รู้หลักธรรมเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ
มาในการบวชครั้งนี้จะได้ฝึกการนั่งสมาธิ และได้มีสมาธิมากขึ้นครับ
เอ่อขอชวนน้องๆนะครับว่าการที่มาบวชครั้งนี้น้องๆจะได้เรียนรู้ศิลปะครับ แล้วน้องก็จะได้พัฒนาฝีมือในการวาดรูปมากขึ้นครับ วงกันจริง
จริงๆนะ อยากให้มาบวชกันเยอะๆครับเพราะว่าถ้าบวชได้แล้วครบหนึ่งเดือนครับพอกลับไปบ้านจะได้อะไรกลับไปเยอะเลยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับให้มาบวชกันเพราะว่าการที่เรามาบวชนี้เป็นการฝึกความอดทนครับหนึ่งเดือนนี้เราต้องได้อะไรมากอย่างแน่นอนครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้น้องๆได้มาสัมผัสกับศีลสมาธิและก็ปัญญาครับ
อยากเชิญชวนนะครับได้ประสบประสบประสบการณ์ของการบวชเณรครับ
จริงๆนะ
ก็อยากจะบอกว่า
จริงๆนะ
สำราญ
ถ้าเราไปบวชเราก็จะได้ปฏิบัติธรรมครับ
จริงๆนะ
ปิดเทอมนี้อย่าลืมมาบวชกันนะคะ จริงๆนะ ไม่ได้โม้